สิ้นสุดการรอคอย ขนมทิมเบอริงเจ้าดังใน TikTok ณ ขณะนี้มาวางอยู่ตรงหน้ากวางน้อยแล้ว 4 ชิ้น ซึ่งมาได้ด้วยความยากลำบาก เพราะว่า
รอนานมาก
รอนานมาก จ้างเขาหิ้วมาได้หลายวันมากเป็นอาทิตย์
เอาว่า
2 อาทิตย์
อุ้ยสั่งแต่วันที่ 28
และแล้วก็มาตั้งอยู่ตรงหน้ากวางน้อย
อันนั้นน่าจะเป็นบิสกิต
อันนี้บิสกิต อันนี้อะไรอ่ะ
นูเทลล่า
Nutella this one caramel
แมคคาเดเมีย
macadamia and the last one
dark choc
dark chocolate.
เธอกินอันหนึ่ง
Okay, today I eat this.
Dark choc จะให้แบบซูมหน้ากวางแบบใกล้ๆกัดเลย
กินยังไงดี กันเลยเหรอ
อืม
อืม
เอาหน้าอร่อยอ่ะ
มาให้ไงด้วยค่ะ
แค่นี้นะ คนถ่ายจะไปกินแล้ว บ๊ายบาย
บาย